ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าวิชชาสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่อง อันดับแรกของ อกุศล และกุศล อะไรเป็นอันดับแรก หรือว่าเป็นหัวหน้าของ อกุศล และกุศล เราก็มาดูว่า พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อย่างไร ข้อความในพระสูตรนี้มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย อวิชชาคือความไม่รู้ เป็นหัวหน้าแห่งความถึงพร้อม ของอกุศลทั้งหลาย อหิริกะ ความไม่ละอายบาป และ อโนตตัปปะ ความไม่กลัวบาป เป็นไปตามด้วย ภิกษุทั้งหลาย ส่วนวิชา คือความรู้ เป็นหัวหน้าแห่งความถึงพร้อม ของกุศลธรรมทั้งหลาย หิริ ความละอาย บาป และโอตตัปปะ คือความกลัวบาป ก็จะเป็นไปตามด้วย ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรขุททกนิกายอิติวุตกะพระไตรปิฎกเล่มที่ 25 ข้อที่ 40 หน้าที่ 388 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระสูตรนี้ ได้กล่าวถึงอกุศลและกุศล ที่ว่าเป็นหัวหน้าก็คือเมื่อ อกุศลเกิดขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือ ความไม่มีความละอายในการทำบาป ไม่กลัวบาปไม่ละอายบาป ไม่สะทกสะท้านต่อการทำบาป ส่วนเมื่อกุศลเกิดขึ้น สิ่งที่จะตามมาก็คือความดีนั่นก็คือ อายบาป ก็ไม่กล้าทำบาป มีความกลัวบาป ทั้งอกุศลและกุศล ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือกุศล